อังเก้ปอสเตโกกูจะไหวหรือเปล่านะครับเจ้าป่าฟอเรสต์นำ 2-0 แต่แพ้หงขาวสวอนซี 3-2 ร่วงคาราบาวครับอีกแล้วนะครับ เปิดหัวมาไม่ดีซะเลยนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับโอ้โหได้อีกอร์เชซุสครับยิงเบิ้ลในครึ่งแรกนะก็นำไปก่อนครับแต่ครึ่งหลังโดนสวอนซีซิตี้เนี่ยคู่แข่งแชมเปี้ยนชิพตีเสมอแล้วรัวแซงทดเจ็บแพ้ 3-2 ตกรอบคาราบาวครับสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ อังเก้ปอสเตโกกูนะครับคุมเจ้าป่าฟอเรสต์แข่งนัดที่ 2 เปลี่ยนทีมจากบอลลีก 10 ตำแหน่ง โดยแข้งใหม่อย่างเจแมกกาตี้ดักลาสลุยแล้วก็อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกได้เดบิวต์หมดเลย เกมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับเริ่มต้นเพียง 15 นาทีครับฟอเรสต์คุมความได้เปรียบนะ โอโมรีฮัชชินสันนะครับลากตัดยิงติดบล็อกเข้าทางเจซุสนะซ้ำจ่อที่เสาไกล ทดเจ็บครึ่งแรกครับทีมของอังเก้ครับสถานการณ์สดใสไปอีกครับต่อบอลประสานงานกันจนฮัชชินสันเนี่ยตวัดจากเสาไกลให้กับเจซุส tap in เข้าไป 2-0 อย่างไรก็ตามนะครับครึ่งหลังนาที 68 ครับจากด้านของเบอร์เกสครับเซนเตอร์แบ็กของหงขาวสวอนซีเติมโขกเตะมุมตีไข่แตกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางด้านของสวอนซีครับโหมบุกหนักจนทดเจ็บช่วง 90+2 ครับผ่านเข้าเขตโทษไปนะแล้วจากด้านของวิปนิกนะครับกองหน้าตัวสำรองลงมาเข้าชาร์จตีเสมอ 2-2 เกมทำท่าว่าจะต้องดวลจุดโทษครับแต่นาที 90+7 ครับจากนั้นของเบอร์เกสครับเติมเล่นลูกเตะมุมนะครับโอ้โหแล้วได้เก็บตกวอลเล่เสียบเสาไกลส่งฟอเรสต์ตกรอบแบบพลิกล็อกเลยนะครับโอ้โหงามไส้เลยสำหรับสถานการณ์ของอังเก้โปสเตโกกูนะครับ เกมที่2ครับไหวหรือเปล่านะครับแพ้อีกแล้วนะครับเจอสวอนซีเนี่ย นำเขาก่อน 2-0 ครับแต่หลังจบเกม กลายเป็นว่าโดนสวอนซี พลิกล็อก3-2นะครับเขี่ยทางฟอเรสต์เนี่ยร่วงคาราบาวครับไปเลยนะครับหน้าไม่เจือนพอสมควรสำหรับอังเก้ สถานการณ์ครับ รอดูนะไม่อยากจะพูดอะไรมากมายครับผลงานเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างนี้แล้วกันเนาะ ไปกันต่อนะครับมีโหมครับว่าลีโอเนลเมสซี่จอที่จะต่อสัญญาใหม่กับอินเตอร์ไมอามี่ออกไปนะครับ รายงานข่าวจาก ESPN ครับบอกว่าลีโอเนลเมสซี่ราชาคนนี้ใกล้ที่จะต่อสัญญากับอินเตอร์ไมอามี่ไปอีกหลายปีนะครับ รายงานก็บอกว่าทั้งสองฝ่ายอยู่ในช่วงท้ายของการเจรจาละโดยเหลือเพียงรายละเอียดปลีกย่อยที่รอการสรุปแต่ยังไม่มีการรายงานรายละเอียดในเรื่องของจำนวนเงิน เมสซี่ในวัย 38 ปีครับย้ายมาร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ระหว่างฤดูกาล 2023 และสัญญาของเขาจะสิ้นสุดในปี 2025 ฤดูกาลนี้ครับเมสซี่รั้งดาวซัลโวอันดับ 2 ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะหรือว่า MLS ด้วยผลงาน 20 ประตูจาก 21 เกม อันนี้คือในเกมในลีกนะแถมยังรั้งอันดับ 6 ร่วมนะครับกับการเป็นจอมจ่ายด้วยผลงาน 11 แอสซิสต์นะครับ ฤดูกาลที่แล้วเขาจบผลงานรวมทั้งสิ้น 20 ประตูกับ 16 แอสซิสต์นะครับขณะที่ทุกรายการนะนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับไมอามี่เมสซี่ทำไปแล้ว 54 ประตูจาก 62 เกมนะครับโอ้โหก็ถือว่าใกล้ที่จะต่อสัญญาใหม่นะครับกับทาง อินเตอร์ไมอามี่นะครับสำหรับลิโอเนลเมสซี่นะรอดูได้เลยครับเรื่องของสัญญาใหม่ไม่น่าจะย้ายไปไหนเขาก็มีความสุขดีที่สหรัฐอเมริกาเขาก็เคยให้สัมภาษณ์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเลิกอินเตอร์ไมอามี่ไปก็คงจะเลิกเล่นบอลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ก็เพื่อที่จะไปลุยฟุตบอลโลกปีหน้าหรือเปล่า 2026 นะครับ ก็เลยต้องรักษาผลงานรักษาระยะร่างกายของตัวเองไปเรื่อยๆเขาก็บอกว่าขอโฟกัสไปทีละวันต่อวัน เรื่องอนาคตว่าจะไปลุยฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้ายกับเพื่อนๆหรือไม่เนี่ย ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับเมสซี่เคยให้สัมภาษณ์ไว้อยู่เนาะ อ่ะไปต่อกันที่ข่าวสารของบรูโน่ ฟ r นันเดสกันหน่อยครับ สร้างทีมใหม่ดีหรือเปล่าครับทางด้านของพอล ปาร์เกอร์นะครับเรียกร้องให้แมนยูเนี่ยขายบรูโน่ทิ้งเลยนะครับ ทางด้านของพอล ปาร์เกอร์ครับเรียกร้องให้แมนยูครับอดีตต้นสังกัดเนี่ยขายบรูโน่ ฟ r นันเดสกัปตันทีมเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมเปิดขึ้นบรูโน่ ฟ r นันเดสครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปในซาอุดิโปรลีกซาอุอาระเบียนะแต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธแล้วก็อยู่กับแมนยูต่อไปนะครับ มีรายงานในเดือนสิงหาคมว่าแมนยูเนี่ยอาจจะตัดสินใจขายบรูโน่ ฟ r นันเดสในวัย 31 ปีหากได้รับข้อเสนอมากกว่า 100 ล้านปอนด์ โดยพอล ปาร์เกอร์ครับรู้สึกว่าบรูโน่เนี่ยไม่เหมาะกับระบบของรูเบน อโมริมและอยากเห็นคาร์ลอส บาเลบากองกลางของไบรตันเข้ามาแทนที่ ฉะนั้นของปาร์เกอร์ก็กล่าวกับฉะนั้นของ My Betting Size นะครับเขาบอกว่า ผมคิดว่าบรูโน่ในทีมนี้เป็นเหมือนบล็อกเหลี่ยมที่พยายามจะใส่เข้าไปให้หลุมกลมๆแต่มันไม่เข้ามันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะผู้จัดการทีมปฏิบัติกับบรูโน่เหมือนชายสวมผ้าคลุมที่จะมาช่วยแมนยูแต่การที่บรูโน่ลงเล่นจะส่งผลเสียต่อแมนยูไนเต็ดหรือเปล่า ยูไนเต็ดเนี่ยจะไปถึงจุดที่ต้องการได้หรือเปล่าถ้ามีบรูโน่คำตอบของผมก็คือไม่คอบบี้เมนูคืออนาคต ยูไนเต็ดต้องการพละกำลังในแดนกลางผมอยากได้คอบบี้กับคาร์ลอส บาเลบ้า2นักฟุตบอลที่ดี คนที่ขยับขึ้นลงได้แต่ control บอลและก็ครองบอลได้อย่างมั่นคงเขาเล่นได้อย่างลื่นไหลนะแต่มันยอดเยี่ยมมากที่ได้ดูเขาเล่นเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากเขาฉลาดมีความเร็วและมีความนิ่งมากแมนยูเนี่ยน่าจะต้องคว้าตัวบาเลบ้ามาให้ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของพอล ปาร์เกอร์แสดงความคิดเห็นบอกว่าสร้างทีมใหม่เหอะ ถ้าเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมเปิดขึ้นควรที่จะปล่อยเขาไปซะสำหรับบรูโน่ ฟ r นันเดสนะครับ สร้างทีมใหม่ยุคใหม่ดีกว่าโดยที่ไม่ต้องมีบรูโน่แล้วนะครับ เด็กใหม่อาจจะสร้างอนาคตได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยฮะอยากได้คนที่แบบวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบมีพละกำลังต้องเอาความสดเนี่ยไปบดกับความเก๋าอะไรทำนองนั้นนะฮะ ในสไตล์ของพอล ปาร์เกอร์เขาก็มองเป็นของเขาเองนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับความคิดเห็นของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ม้าลายยูเวนตุสครับเล็งคว้าตัวแบรนาโดซิลวาแบบไร้ค่าตัวนะครับ มีรายงานข่าวจากตุโตสปอร์ตครับบอกว่าม้าลายยูเวนตุสครับตกเป็นข่าวว่ากำลังจับตาสถานการณ์ของแบรนาโดซิลวากับแมนซิตี้นะว่าจะจบยังไงตอนนี้ติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อหวังคว้าตัวมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 รายงานข่าวบอกว่าม้าลายยูเวนตุสครับเริ่มวางแผนล่วงหน้าเพื่อจะดึงตัวแบรนาโดซิลวามาร่วมทีมในฤดูกาลใหม่ก็คือปีหน้าครับ 2026-2027 โดยได้รับแรงบันดาลใจจากความสำเร็จของนาโปลีที่เพิ่งคว้าตัวเควิน เดอบรอยน์อดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยที่ซิตี้เอามาร่วมทีมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา รวมถึงกรณีที่เอซีมิลานครับเคยได้ตัวลูกาโมดริชมาจากเรอัลมาดริดโดยไม่เสียค่าตัวเหมือนกันแบรนาโดซิลวาครับเพิ่งมีอายุครบ 31 ปีในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและยังเหลือศักยภาพที่จะสร้างผลงานในเวทีกัลโช่เซเรียอาโดยตลอดเส้นทางอาชีพเนี่ยเขาลงเล่นให้ทีมชาติโปรตุเกสไปแล้วกว่า 103 นัดและอยู่กับแมนซิตี้มาตั้งแต่ปี 2017 หลังย้ายมาจากโมนาโกด้วยค่าตัว 50 ล้านยูโร ยูเวนตุสครับหวังเมื่อถึงเวลานั้นนะครับแบรนโดซิลวาจะยังเลือกหาความท้าทายในอิตาลีนะครับมากกว่าที่จะย้ายไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์หรือซาอุดิโปรลีกนะครับเมื่อเข้าสู่อายุวัย 32 ปีนะครับ อันนี้ก็คือสถานการณ์นะรอติดตามได้เลยครับ ของแบรนาโดซิลวานะทางด้านของมาลายยูเวนตุสให้ความสนใจอยากจะเซ็นฟรีในช่วงตลาดซัมเมอร์นะปีหน้ารอหมดสัญญาก็น่าจะฉวยโอกาสมาจากแมนซิตี้เลยหรือไม่นะครับอันนี้อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของแบรนาโดกับทางแมนซิตี้แล้วก็เป็นไปได้นะครับก็อย่างที่เรารู้กันเนาะ รอดูครับความท้าทายใหม่เขาจะเลือกไปที่ไหนถ้าหากว่าจบฤดูกาลนี้กับแมนซิตี้ไปแล้วก็คิดว่าน่าจะ ไปช่วงของการกอบโกยเงินละแล้วก็ช่วงการรักษาสภาพร่างกายให้ดีที่สุดนะครับ รอติดตามได้เลยนะครับผม